นะแต่ว่าในคดีนี้ที่มีหมายจับนี้บีให้การรับสารภาพชัดเจนนะน้องนะ ว่าบ้านหลังเนี้ยตีไปขึ้นนี่ตีหมายจับออกวันเนี้ยวันที่14 กุมภาพันธ์นี่ตีเราไปขึ้นนี่
นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจชุดสืบสวน 3 ภาค 9 ร่วมกับชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งจับกุมและสอบถามนายสมยศหรือว่าบีอายุ 25 ปีตีนแมวที่ขึ้นบ้านคนต่อเนื่องกันมา 2 เดือน ขึ้นเกือบทุกคืนทั้งในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและก็อำเภอหาดใหญ่ อย่างตามนี่ 20 หลังอยู่ในครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน แบบว่าพอปิดประตูหน้ามันเข้าประตูหลัง พอยับแจประตูหลังก็เข้าทางหน้าต่าง ปิดหน้าต่างก็เข้าทางหลังคา ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ บางรายออกไปตัดยางกลับมาหม้อข้าวหม้อแกงหายไม่มีเหลือเลย ชุดสืบสวน 3 ภาค 9 และก็ชุดสืบสวนโรงพักคลองหอยโข่งก็เลยลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย ก็รู้ว่านายสมยศหรือว่าบีคนนี้แหละครับที่ก่อเหตุ แต่ว่าทีแรกพาตัวมาสอบไม่รับ ถามยังไงก็ไม่รับ นายถามบีมึงไม่ที่ขึ้นบ้านผีเน่นบูนหลักมอข่าวไม่นายเออบีมึงไม่ที่ขึ้นบ้านล่วงแขวดหลักมอแกงไม่นายเออบีมึงไม่ที่ขึ้นบ้านผีเทืองพัวจุรีไม่นายเออบีมึงไม่ที่ขึ้นบ้านยี่เส้นบ้านบางซอดบ้านยี่นอดบ้านรอเบียไม่นายเออผมไม่อ้อนขึ้นบ้านใคร คือทำยังไงก็ไม่รับครับ ก็เลยทำได้เพียงเก็บลายนิ้วมือแฝงกับ DNA ส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ใช้เป็นหลักฐานเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือและก็ DNA ที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุนะครับ แต่ว่าเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ชุดสืบสวน 3 ภาค 9 และก็ชุดปราบปรามยาเสพติดภาค 9 นะครับ ได้ไปจับกลุ่มนายอธิพัฒน์หรือว่าเบนพร้อมยาบ้า 168 เม็ดไอกว่า 3 กรัม แล้วก็ปืน 9 มม พร้อมกับกระสุน 7 นัดครับ อธิพัฒน์หรือว่าเบนนี่เขาเป็นเพื่อนกับบีครับ โดยปืนนี่พบว่าเป็นปืนที่ถูกขโมยมาจากบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งและก็ซื้อต่อมาจากบีสมยศนี่แหละครับในราคา 16,000 บาท เรียบร้อยเลยครับทีนี้ทั้งพยานทั้งหลักฐานชัดเจน เจ้าหน้าที่จึงขอหมายจับจากศาลจังหวัดสงขลาและก็ตามไปจับนายสมยศได้ทันทีขณะเดินอยู่แถวแถวหน้าโรงเรียนโป๊ะหมอที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ ทีนี้พอถามก็รับหมดเลยครับ ทั้งบ้านเนนบูนบ้านหลวงแควด บ้านพี่เทืองผัวจูรี บ้านยีเสนบ้านบางสอดบ้านยีนอดบ้านรอเบีย ผมขึ้นเพนายเออพอตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยถูกจับครั้งแรกตอนอายุ 13 ครับ ติดอยู่ราว 3 เดือนครั้งที่ 2 ถูกจับอีกคดียาครับ ติดอยู่ 2 ปีออกมากลับตัวกลับใจเดินไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาติอยู่ 2 ปี แล้วก็ปลดประจำการมาเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ส่วนที่มาเป็นตีนแมวขึ้นบ้านคนแบบนี้บีก็ดราม่าทันทีครับ บอกนายที่จริงผมก็ไม่อยากทำแบบนี้ แต่ว่าพอปลดจากทหารงานมันไม่ค่อยมีทำครับ พอไปสมัครงานก็ถูกโกงให้โอนเงินมั่งอะไรมั่งครับ แล้วก็มีลูกสาว1 ขวบด้วย พอเงินมันไม่พอใช้มันก็มืดหมดครับ มืดไปหมดเลยมองทางออกหาทางออกไม่ได้ มันก็ต้องเลยมากลายเป็นโจรหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย และก็ยอมรับว่าเล่นไอซ์ด้วยครับ จะยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ โดนไป 3 ข้อหาทั้งลักทรัพย์บุกรุกเคหสถาน และก็เสพยา เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนที่พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้การสืบสวน 3 ภาค 9 สอบถามบีถึงเส้นทางชีวิต ก่อนที่จะมาพบจุดจบแบบนี้
ถูกจับครั้งแรก
ครับ
ไอ้วัยรุ่นอยู่เลย13 ปี
ครับ
13 ปีถึงก็ติดร่างกี่ปีตอนนั้น
ไม่อีกตั้งช่วงน้ำเดือนนะประกันออกมา
อ๋อกลางเล็กต้อง3 เดือนถึงบอกกลางที่ท้องอ่ะที่ติดท้องปีว่า
ไม่มาเนี่ยทาง
พอติดกลางที่ท้องคดียาติดท้องปี2 เดือน
ครับ
ถูกจับที่อันเยอะใช่ไหมคุณนะแต่หลังจากนั้นก็คือ
ครับ เป็นร้าน
เพราะว่า นี่ก็ไปสมัครงาน
ครับ
ติดตามอยู่2 ปี
ครับ
ซึ่งก็รุดตานมาประมาณเดือนแต่เด็กพฤศจิกา
ครับ
ซึ่งการนี้ก็มาเดี๋ยว
ครับ
พอเอ็นหลักครับหรอไม่มีงานเลยตั้มมือแบบเดือ
ครับ มันก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไอ้แบบนี้
ไม่มีงานตั้ม ไม่มีตังค์อะไรกินอะไรจ่ายเลย
ผมไม่สมัครผมสมัคร สมัครยามสมัครอะไรหลายอย่างเลยครับทีนี้ก็ ลูกโลกมังบางทีทุก โลกไอ้คนเบียร์มังบางทีทุกโลกเนี่ย
ก็เลยแก้ปัญหาตัวเองโดยการ
ครับ บางที
ไปขึ้นบ้านขึ้นไรก็ปะเนี่ยนะ
ถึงด่านพวกเรา มันต้องมีจุดนั้นครับจุด
เข้าใจตำรวจเข้าใจดีไม่มี
ตัว
ลูกกี่เดือนแล้วลูกกี่เดือนลูกกี่เดือนแล้ว
ฮะ ลูกกี่เดือนนะ
ดีครับ
ลูกปีนึงลูกปี เรื่องมาจากการร้องเรียนของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับว่า ได้รับความเดือดร้อนนะครับจาก การเข้าไปลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับหลายเหตุการณ์นะครับในบ้านหลายหลังนะครับในพื้นที่ อำเภอคลองหอยโข่งนะครับหลังจากทราบ เรื่องจากผู้เสียหายที่รวมกลุ่มกันมาร้องเรียนก็ได้ลงพื้นที่นะครับทำการสืบสวนนะครับจนกระทั่งทราบตัวผู้ต้องสงสัยนะครับก็ได้ทำรายงานสืบนะครับประกอบกับไปจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ของกลางเป็นอาวุธปืนมานะครับแล้วก็ผู้ต้องหาในคดีก่อนก็ให้การยืนยันนะครับว่าเป็นตัว นายสมยศอนุสารหรือบีนะครับอายุ 25 ปีนะครับเป็นคนนำอาวุธปืนที่ได้จากการลักทรัพย์ดังกล่าวนะครับไปขายให้เขานะครับก็เป็นที่มาของการไปออกหมายจับแล้วก็คลี่คลายคดีนี้ ให้ พี่น้องประชาชนในคลองหอยโข่งนะครับได้ ได้ อยู่บ้านกันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องหวาดระแวงนะครับ อีกต่อไปนะครับ